ก็ตัวคาวเองเนี่ยนะครับ ก็สำหรับพลูคาวเองจริงๆแล้วตัวพลูคาวเองมีสารประกอบออกฤทธิ์จำนวนตัวโคเซตินเป็นต้นนะครับซึ่งสารเหล่านี้ก็จะเสริมฤทธิ์ในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับพลูคาวมีความพิเศษในเรื่องของการป้องกัน
การป้องกันโดยเฉพาะตัวไวรัสนะครับซึ่งอาจจะมีความแตกต่างจากตัวซึ่งอาจจะไม่ครอบคลุมสภาพการใช้อินซูลินในร่างกายที่ดีขึ้น นะครับ ก็ช่วยทำให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ที่เป็น
ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์อิสรพงษ์พงศิริกุลและท่านผู้ช่วยเลือดหัวใจแล้วก็ยังสามารถยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งได้หลายชนิดนะคะท่านจะได้พบกับท่านผู้บริหารนะคะจากบริษัท CMS เชียงใหม่โฮลดิ้งจำกัดท่านจะได้เชียงใหม่โฮลดิ้งจำกัดแล้วท่านยังอยู่ในแวดวงของอุตสาหกรรมการผลิตและจำหน่ายรถยนต์
ผมก็ถามว่าน้อยเนี่ยอย่างไหนเรียกว่าน้อยนะครับท่านก็ตอบว่าถ้าแล้วเราไม่ใส่หน้ากากเลยเหมือนตอนนี้ที่เราปฏิบัติอยู่นะครับทุกคนมีความเสี่ยง ก็จะมีโอกาสรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา สู้กับสิ่งที่ปะทะกับเราอยู่นะครับทีนี้ เป็นแกนแต่ตัวที่หน้าตาแตกต่างกันไม่ได้บอกว่าคุณจะเสียชีวิตจากการ
จริงๆ คือไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ งานวิจัยนี้เรียกว่าเบิ้ลเนาะคือ สามารถออกสู่เชิงพาณิชย์ได้ และสิ่งที่เกิดประโยชน์ก็เกิดกับประชาชนทั่วไปนะคะที่ได้รับ งานวิจัยนี้ ทราบว่าเริ่มตั้งแต่ปี 2554 นะคะ เรามีความร่วมมือกันมายาวนาน 10 ปีนะคะกว่าจะได้ 4 นวัตกรรมนะคะ โดยมีอาจารย์จากคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะมาร่วมพัฒนากับทางบริษัท ก็ในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทางบริษัท
นะคะขออีกหนึ่งภาพค่ะเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะด้านพี่ๆด้านหลังเชิญนะคะ ค่ะท่านค่ะจะขยับตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนเชิญท่านตรงกลางค่ะ CMS เชียงใหม่โฮลดิ้งจำกัดค่ะช่วงนี้